สวัสดีครับ ขอนำเสนอหลักสูตรครบเครื่องเรื่องการตลาดและการประยุกต์ใช้ครับ การตลาดเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้บริโภคเกิดการเรียนรู้และเข้าใจสินค้าและบริการของเราเพื่อให้เกิดความสนใจครับ การสนใจก็จะนำไปสู่กระบวนการขายและปิดการขายต่อไปครับ งั้นการตลาดเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด awareness ครับ งั้นเราจะต้องมาเรียนรู้และเข้าใจสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของความต้องการผู้บริโภค และการตลาดนั้นจะไปกระตุ้นความต้องการของผู้บริโภคนั้นอย่างไร และมีเทคนิคอะไรบ้างครับ เนื้อหาหลักสูตรก็จะครอบคลุมไปจุดที่ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ภาพกว้างครับ ภาพกว้างก็คือการตลาด สี่จุดศูนย์ คืออะไรครับ การตลาด หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ แล้วก็มาถึงยุคดิจิทัลครับ เป็น e-marketing นะครับ เป็นยุคของ สี่จุดศูนย์ มีความแตกต่างอย่างไร แน่นอนครับ เราคงเน้นเรื่องของการตลาด สี่จุดศูนย์ ครับ แต่อยากให้เห็นวิวัฒนาการครับ เก้า เมกะเทรนด์ครับ แนวโน้มที่จะกระทบกับธุรกิจ หากเราเข้าใจจุดเหล่านี้ เราก็จะสามารถทำการตลาดได้ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทำตลาดในเชิงของเทคโนโลยีเป็นสำคัญนะครับ วันนี้ถ้าใครไม่พูดถึง Digital Transformation ก็คงจะล้าสมัยครับ งั้นการตลาดของเราพร้อมที่จะขึ้นไปบนเทคโนโลยีหรือเปล่า หรือเรายังใช้การตลาดแบบเขาเรียกว่าเป็น normal ปกตินะครับ งั้นการเรียนรู้ตัวนี้ก็จะเข้าใจเทรนด์นะครับของสิ่งที่จะกระทบกับธุรกิจของลูกค้า เพราะฉะนั้นการตลาดก็จะมาตอบสนองตรงนั้น แนวโน้มการตลาดสำหรับ เอ อี ซี นะครับ เอ อี ซี ก็คืออาเซียนนะครับ วันนี้ครับอาเซียนรวมกันเป็นหนึ่งนะครับ งั้นการที่อาเซียนรวมกันเป็นหนึ่งเท่ากับไม่มีขอบเขตแล้วครับ จำนวนประชากรหรือผู้บริโภค จากเดิมที่เราประเมินว่าของเราคือ เจ็ดสิบ ล้านประมาณนะครับ ของประเทศไทย แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วครับ หลายร้อยล้านแล้วครับ กลายเป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่มากๆเลยครับ งั้นหากการเราทำตลาดแล้วเราเห็นภาพที่ใหญ่ก็จะทำให้เราสามารถสร้างจำนวนยอดขายได้เพิ่มขึ้นครับ งั้นหลักการตลาดจะต้องทำให้ลูกค้านะครับเกิดความสนใจ งั้นหลักการตลาดเพื่อสร้างธุรกิจให้เติบโต เอาอาจจะต้องเข้าใจความหมายของการตลาดก่อนครับ ถ้าเกิดเอาความหมายง่ายๆ การตลาดคือเป็นการแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยน งั้นในแง่ขององค์กรเรากำลังเอาอะไรไปแลกเปลี่ยนกับผู้บริโภคครับ ผู้บริโภคก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เขามี need อะไรครับ งั้นเราอาจจะต้องดูว่าแล้วโอกาสทางการตลาดเป็นอย่างไร มีอะไรบ้างครับ เราจะทำอะไรได้บ้างสำหรับการที่จะเข้าถึงผู้บริโภคนะครับ การเข้าถึงผู้บริโภคนั้นก็จะเป็นเทคนิคหรือเรียกว่ากลยุทธ์การตลาดต่างๆ นั้นเราอาจจะต้องเข้าใจว่าเรากำลังพูดถึง customer segment ไหนครับ นักการตลาดที่ดีจะ Selective ไปที่ตัว segmentation ครับ ก็คือ customer segmentation นะครับ target ครับกำหนดเป็นเป้าหมายนะครับ และก็วาง positioning วางภาพลักษณ์ของตัวเองในสายตาลูกค้าให้เกิดความชัดเจนครับ เป็น เอส ที พี Segmentation Target และ Positioning ครับ แปด เส้นทางสู่ชัยชนะด้านการตลาดก็จะทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และก็เกิดความเข้าใจในการเลือกนะครับว่าโอเค และเส้นทางไหนล่ะครับที่เหมาะกับองค์กรของเรา สินค้าและบริการของเรานั้นควรจะใช้อย่างไร ต่อมาครับก็จะทำให้ผู้เรียนเริ่มเจาะลึกกลยุทธ์แต่ละแบบครับ สิ่งที่นำมาให้ก็จะมีอยู่ ห้า กลยุทธ์ครับที่เป็นตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์การตลาดเชิงกลยุทธ์ครับเป็นเรื่องของ Marketing Strategy ครับเป็นเรื่องของการตลาดเชิงกลยุทธ์คือมองไปที่จุดแข็งของตัวเองนะครับ และก็เชื่อมไปที่โอกาส เป็นกลยุทธ์ เอส โอ นะครับ เป็น Strength and Opportunity นะครับ หรืออาจจะไปเสริมไปช่วงของการที่เป็น Aspiration แล้วก็วัดผลได้เป็น โซอา Model นะครับ กลยุทธ์น่านน้ำสีครามครับ เป็น Blue Ocean Strategy ครับ เป็นเรื่องของการหาน่านน้ำที่มีการแข่งขันน้อยครับ เพราะอะไรครับ จะมีน่านน้ำสีแดงที่การแข่งขันเรื่องราคา pricing โอ้โห ต่อสู้กันนะครับ ฟีเจอร์ฟังก์ชันใกล้เคียงกันมาก ทำไงครับ เราถึงจะ differentiate ออกไป และหรือหา segment ใหม่ได้ ถ้าเราเจอ segment ใหม่ เราปรับสินค้าบริการอีกนิดนึงครับ เราจะเข้าไปสู่ตลาดเราเรียกว่าน่านน้ำสีครามครับ เป็นน่านน้ำสงบที่เราสามารถที่จะ take order นั้นได้ครับ นักการตลาดจะต้องหาตรงนี้ครับ หากใช้กลยุทธ์น่านน้ำสีครามครับ กลยุทธ์สร้างภาพพจน์ครับ เป็น positioning ครับ brand image ครับ จะต้องทำให้เห็นภาพว่า และจุดเด่นของเราคืออะไร เราจะทำไงให้ผู้บริโภครับรู้แบรนด์ของเราใน channel ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์หรือเทคโนโลยี หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ตรงจุดนี้เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำครับ ผู้เรียนก็จะเกิดความเข้าใจ Long Tail Strategy ครับ เป็นเรื่องของกลยุทธ์หางยาวครับ กลยุทธ์หางยาวนี้เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ผู้เรียนเห็นภาพว่าเราอาจจะต้องมีสินค้าที่หลากหลาย มีบริการที่หลากหลายครับ ส่วนหนึ่งครับเป็นสินค้าหลักและก็ Core Service หรือ Core Product แต่ก็จะมีอีกจำนวนเยอะมากเลย ซึ่งผู้บริโภคอาจจะไม่ได้ซื้อจำนวนเยอะครับ แต่ซื้อจำนวน item เยอะมากๆ จนกระทั่งรายได้ขององค์กรมากพอครับดังนั้น Service จะต้องมีความหลากหลาย Differentiate มากขึ้นครับ ถ้าเราต้องการใช้กลยุทธ์แบบ Long Tail ครับ กลยุทธ์แบบการตลาด สี่จุดศูนย์ ครับ เป็น Value Marketing Strategy มุ่งไปที่ความเป็น Unique ของบุคคลครับ ทุกวันนี้จะเห็นว่าการตลาดของเกือบเกือบทุกธุรกิจนะครับ เป็นเรื่องของการรีวิวทำให้ ผู้บริโภครู้สึกว่าอ๋อตรงนี้งั้นการรีวิวนั้นทำให้ผู้บริโภคได้เห็นทางเลือกแล้วตัวเองเป็นผู้เลือกครับว่าสไตล์ไหนแบบไหนข้อมูลไหนสอดคล้องกับตัวเองครับ สุดท้ายก็จะทำให้ผู้เรียนได้เข้าใจหลักการบริหารและจัดการการตลาดครับหลังจากได้เรียนรู้ขอบเขตภาพรวมเทคนิคต่างๆมาแล้วก็นำมาประยุกต์ในเชิงของกำหนดเป็นแนวบริหารและจัดการครับกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนครับ segment ครับกำหนดกลยุทธ์ที่สอดคล้องครับสอดคล้องก็คือกลุ่มเป้าหมายนี้สินค้าบริการเราเป็นอย่างนี้งั้นกลยุทธ์อะไรที่เราได้เรียนมาเราคิดว่ากลยุทธ์นี้เหมาะสมเราก็กำหนดกลยุทธ์นั้นครับวางแผนและจัดการตลาดอย่างมีประสิทธิภาพครับตรงนี้ครับก็จะเป็นเทคนิคที่ทำให้ผู้เรียนเริ่มที่จะออกแบบวางแผนกำหนดแนวทางที่เป็นกลยุทธ์ของตัวเองสุดท้ายก็ต้องประเมินและก็ควบคุมแผนงาน ด้วยตัวเองครับ แน่นอนครับหลักการตลาดเบื้องต้นก็จะทำให้ผู้เรียนได้เห็นภาพทั้งหมดเชื่อมโยงตั้งแต่ภาพรวมนะครับสินค้าบริการของเรากลยุทธ์ที่เหมาะสมและก็นำมาบริหารจัดการให้สอดคล้องเหมาะสมกับธุรกิจของตัวเองในฐานะนักการตลาดครับ